สวัสดีค่ะ เอ่อวันนี้พวกเรานะคะ แก๊งชัดลึกชัดตื้นค่ะ มาอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อถ่ายทำสารคดีพื้นบ้านเกี่ยวกับวิถีการทำนาดั้งเดิมนะคะ การที่พวกเรามาครั้งนี้เนี่ยเราจะถ่ายทำเกี่ยวกับข้าวแล้วก็เรื่องน้ำเป็นหลักนะคะ แล้วก็เรามาทั้งหมด ห้า วัน ถ่ายทำกัน ห้า วันเอ่อวันแรกเราไปถ่ายที่แปลงนาสาธิตนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดบุรีรัมย์เราไปปราสาทหนองหงส์อนุสาวรีย์เราสู้ ลานหินตัดนะคะ แล้วก็วันต่อมาเราก็ไปถ่ายที่เขื่อน ลำนางรองด้วย วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่หมู่บ้านดอนหวาย ตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แล้วเราก็ทำงานกันตั้งแต่เช้า เรามาถ่ายทุ่งทุ่งนาที่แบบตะวันจะโผล่ขึ้นฟ้า <laughs> แต่เราไม่เห็นดวงตะวันค่ะ เราเห็นแต่แสงที่ที่เปลี่ยนนะคะ แล้วเราก็ถ่ายน้องน้องควายนะคะ ที่น่ารักมากๆเลยใสๆซื่อๆ จากนั้นเราก็ไปดูเด็กๆเล่นน้ำนะคะ แล้วก็มาขุดปูกัน ชุมชนชุมชนนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้คลุกคลีมาทั้งวันเนี่ยเรารู้สึกว่าชุมชนนี้น่ารักมากๆนะคะ แล้วเราก็กินข้าวกลางวันกันที่ เอ่อเขาอังคารค่ะ แล้วก็ตอนนี้ เราก็กลับมาอยู่ที่หมู่บ้านแล้วค่ะ ตอนเย็นนี้นะคะเขาจะมีรำวงกันค่ะ ค่ะ แล้วก็เข้าสู่ช่วงรีวิวไมค์ค่ะ
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ช่วงต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงของการ รีวิวใหม่ <laughs> เมื่อกี้แพรวนะคะ เป็นหนึ่งในเดอะแก๊งชัดลึกชัดตื้นนะคะ ก็ได้พูดไปแล้วว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่ เราก็มี อุปกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท เค ดี เอ็ม นะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ใจดีมากๆ ได้สนับสนุนด้านอุปกรณ์เสียงมาให้เราได้ในการถ่ายทำครั้งนี้ ส่วนของการสัมภาษณ์บุคคลนะคะ เราใช้ RODESmartlav Plus ค่ะ อัดลง iPhone แล้วก็ทุกคนคงจะสงสัยว่าทำไมเสียงถึงชัดขนาดนี้ ในขณะที่เราใช้กล้องแบบไกลมาก นั่นก็เพราะว่าเรามีสิ่งนี้ค่ะ ลากมันขึ้นมาโชว์กันสดๆ นี่คือ อุปกรณ์เสริมนะคะ เป็น นี่คืออุปกรณ์เสริมนะคะ สายที่สามารถทำให้เรา อยู่ห่างกับผู้สัมภาษณ์ได้ถึง หก เมตรค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ RODE SmartLav Plus วิดีโอไมโปรและวิดีโอไมโกด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ที่ติดตามชมแล้วก็ ลาไปก่อนทุกคน เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ